สวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบียร์หน่อยครับผม ครับผมมาพบกันช่วงตอนแรงๆครับ ห้าโมงตอนนี้ฝนตกครับฝนรินครับตอนนี้ ครับ เดี๋ยวรอคันเขียวครับ เลิกงานแล้วเดี๋ยวรอเข้าพร้อมกันครับผม จานาครับ ฮีโน่เขียวขับโดยพ่อไม้ครับผม ครับกำลังมาก ฝนตกเลยครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ครับ ฝนรินครับผม เดี๋ยว ตัดไปครับ ฮีโน่เขียว เดียวแปด สี่ สองร้อยสิบ แรงม้าปั๊มสาย เดี๋ยวสุดท้ายครับพี่น้องฝนนิ่นพอดีครับครับ เหนื่อยมากครับ ผู้รับเหมารายใหญ่ ในกล่องเห็นเม็ดฝนบ่ครับผม ยังฟืดฟัดเหมือนเดิมครับ เจ้าแพทสามสองศูนย์บี ไฟฟ้าครบเต็มระบบ โอ้เสียงสายพานดังแล้วครับ ดูครับดูครับ ครับว่า